คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ มาดูวิธีตั้งค่าโฆษณาในสตรีมนะครับ ซึ่งผมเพิ่งผ่าน เมื่อกี้นี่ครับ ผมก็เลยทำคลิปลงนะครับ เป็นเป็นวิดีโออัดหน้าจอนะครับเพื่อนๆ สู้ๆนะครับ ขอให้ผ่านไวๆกันทุกคนนะครับ ถ้าไม่รู้วิธีก็ ไปทำตามผมได้นะครับ จะผ่านไวมากนะครับเพื่อนๆ ไปดูกันเลยครับ มาดูนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง user นี้นะครับ ช่องนี้ผมได้ ตั้งค่าผ่านการตั้งค่าในสตรีมนะครับ โฆษณาในสตรีมนะครับ มาดูวิธีกันเลยนะครับว่า เราตั้งยังไงนะครับ นี่นะครับ ที่ผมเข้าไปเช็คแล้วนะครับว่าผมผ่าน โฆษณาในสตรีมนะครับ แต่เข้าไปตรง Facebook ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปเช็คดูอีกที ดูแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ ผมจะพาเข้าไปตั้ง ค่าโฆษณาในสตรีมนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปแล้ว มันก็จะเข้าอีกไม่ได้ใช่ไหมให้เข้าทางด้านบนนี้ครับ เลื่อนครับ เลื่อนตรงนี้ เลื่อนตรงนี้ แล้วก็แตะเข้าไปตรงการสร้างรายได้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะเข้ามาหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ ผมได้ตั้งค่านะครับ โฆษณาในสตรีมครับ ผมได้ตั้งค่านะครับ แล้วก็แตะตั้งค่าไปเลยครับ ปั๊บ ครับ อ่านดูรายละเอียดนะครับ โฆษณาในสตรีม โฆษณาจะช่วยให้คุณสร้างรายได้การ โดยการใส่โฆษณาลงในวิดีโอของคุณ สร้างวิดีโอของคุณ สร้างวิดีโอรับเงินเมื่อสร้างวิดีโอใหม่ที่ใส่โฆษณา รับเงินเมื่อสร้างวิดีโอใหม่ที่ใส่โฆษณา รับเงินรายได้จะโอนเข้าบัญชี Facebook ของคุณในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของทุกเดือนนะครับ เราก็แตะเพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับ โฆษณาในสตรีม ส่งใบสมัครแล้ว อยู่ระหว่างการตรวจสอบใบสมัครงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็แตะตรงนี้ครับ ตั้งค่าบัญชีรับเงินของคุณเพื่อรับรายได้ คุณจะต้องตั้งค่าบัญชีรับเงินของคุณเพื่อรับรายได้ ซึ่งน่าจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที เราก็เริ่ม ตั้งค่าเลยครับ ตั้งค่า ซึ่งช่องนี้ user นี้ผมได้ เขาจะให้เรามาตรวจสอบนะครับว่าที่เราใส่ไปเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับมามาเริ่ม ที่ข้อมูล บัญชีเบื้องต้นก่อนนะครับ ข้อมูลบัญชีจะนำไปใช้ในการตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณตรวจสอบไม่แน่ใจว่าชื่อและนามสกุลของคุณสะกด ตรงกับที่ปรากฏในเอกสารภาษีนะครับเราก็ตรวจสอบครับ ชื่อผมแล้วก็นามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ประเทศก็ไทยนะครับ ซึ่งเราบัญชีนี้ใช่ไหมครับเราตั้งตั้งเรา ทำไว้ตั้งแต่ตอนเราได้ตั้งค่าดาวนะครับ เราทำไว้ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ทำไว้แล้วก็จะมาขึ้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่ได้ทำตอนตั้งค่าดาวนะครับเราก็ต้องเริ่มใหม่หมดครับใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ทำใหม่หมดทุกอย่างแล้วก็ถัดไปครับตรงนี้เราตรวจสอบแล้วว่าใช่ นามสกุลแล้วก็วันเดือนปี นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเราก็ทำไว้ตั้งแต่ ตั้งค่าดาวนะครับ ซึ่ง user นี้ผมใส่เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับ เขาก็จะถามเราว่าเป็นบัญชีนี้ใช่ไหมเป็นธนาคารกรุงเทพนี้ใช่ไหมเลขบัญชีนะครับ ลงท้ายด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็ชื่อบัญชีตัวนี้ครับสุนัยนามวงศ์นะครับ ให้เราแตะตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้นะครับไม่เป็นเครื่องหมายถูกใช่คือนี่คือบัญชีของเราที่จะรับเงิน รับรายได้จาก โฆษณาในสตรีมนะครับ เราก็แตะตรงนี้เลยครับลิงก์รับเงินตรงนี้ครับ แตะเลยครับ อืม เขาก็จะบอกว่าเพิ่มบัญชีผู้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับมันไม่ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ตั้งค่าดาวเราก็จะเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ตอนที่ผมบอกนะครับ เริ่มต้นการ ตั้งค่าบัญชีใหม่เพิ่มข้อมูลภาษีอะไรให้หมดทุกอย่างนั่นแหละครับ แต่ถ้า ถ้าคนเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วนะครับตั้งค่าดาวเสร็จเรียบร้อยเพิ่มข้อมูลภาษีเพิ่มข้อมูลส่วนตัวเพิ่ม อะไรทุกอย่างนั่นแหละครับกรอกหมดแล้วก็จะมาแบบผมนี่แหละครับ เขาก็จะถามว่าเออนี่ชื่อคุณใช่ไหม นามสกุลคุณใช่ไหม บัญชีธนาคารนี้ใช่ไหมเลขบัญชีนี้ใช่ไหมนั่นแหละครับชื่อบัญชีนี้ใช่ไหมนั่นแหละครับเราก็บอกว่าใช่แล้วก็ทำอย่างนี้ครับไม่ยากครับถ้าผ่านโฆษณาแล้วนะครับในสตรีม ถ้าเราตั้งค่าดาวเรียบร้อยเพิ่มบัญชีผู้รับเงินเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นบัญชีนั้นแหละครับที่เรา ทำตั้งแต่ตั้งค่าดาวครับเพื่อนๆมันจะไม่ยากนะครับ อ่า การสมัครของคุณกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบขอบคุณที่สมัครเพื่อเริ่มใช้งานโฆษณาในสตรีมคุณจะได้รับแจ้งเตือนหากการสมัครของคุณผ่านการอนุมัติภายในสองสัปดาห์ถัดไปนะครับแล้วก็ตกลงครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆ ตั้งค่าดาวไม่ยากเลยครับ ตั้งค่าผ่านในโคไม่ใช่ตั้งค่าดาวครับ ผ่านโฆษณาในสตรีมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ